คลิปนี้ก็จะพูดถึงการทำ cursor effect cursor effect ก็คือ effect ของเมาส์นั่นเองนะก็คือทำให้เมาส์มีขนาดใหญ่ทำให้มีไฮไลท์รอบๆ cursor แบบนี้เป็นต้นนะในการจะ ปรับเปลี่ยนขนาดของเมาส์นะ เราก็ไปที่ property เลย คลิกไปที่ cursor property จากนั้นเราก็คลิกไปที่ scale เลื่อนให้มีตัวเลขมากๆนะ ก็มาดูที่ตรงนี้ เมาส์หรือว่า cursor นั้นก็จะมีขนาดใหญ่ แบบนี้ ลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นทั้ง คลิปเลย คือทั้งไทม์ไลน์ แล้วก็ในกรณีที่ เราต้องการจะซ่อนเมาส์ทำยังไง ก็คือเลื่อน opacity ให้เป็นศูนย์ ให้ดูตรงนี้ ถ้าเราไม่ต้องการให้ เมาส์นั้นแสดงหรือว่าซ่อนเมาส์เราก็เลือกไปที่ opacity นะ อันนี้ในการทำเนี่ยมันก็จะมีผลทั้งคลิปเลย แต่ว่า ในบางครั้งเนี่ยเราต้องการทำเฉพาะบางจุด ทำยังไงก็คือไปที่ animation นะจากนั้นก็ไปที่แท็บ animation จากนั้นก็เลือกไปที่ custom นะ แบบนี้ จากนั้น ทำยังไงก็ไปที่ cursor property จากนั้นก็ไปที่ scale ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะเห็นว่าขนาดของเมาส์นั้นค่อยๆใหญ่ขึ้น นะก็ พื้นฐานนะจะให้ช้าให้เร็วก็ไปปรับที่ animation ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าต้องการจะให้กลับมาเหมือนเดิมล่ะ เราก็ ลาก Custom ลงมา จากนั้นก็ ไปที่ตรงนี้ นะแล้วก็คลิกยกเลิกตรงนี้ปุ๊บ นะมันก็จะกลับมาละ ตรงนี้ใหญ่ขึ้น ก็จะกลับมาเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่ง คราวนี้ มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ การใช้ cursor effect ที่เป็นแบบ cursor highlight ในการจะใช้เนี่ยเราก็ ลากมาวางแบบนี้ ก็จะเห็นว่า มันเป็นทั้งไทม์ไลน์เลย ทั้งคลิป เราจะทำยังไงให้มัน แสดงเฉพาะช่วง ก็ทำได้ง่ายๆ โดยการคลิกไปที่ตรงนี้ Show Effect นะก็จะเห็น รายการของ Cursor Highlight ทำยังไง เราก็เลื่อน Playhead ไปยังจุดที่ต้องการ จากนั้นเราก็คลิกตรงนี้มา มาแบบนี้ ให้มาพอดีกับช่วงที่เรากำหนดเอาไว้ สมมติมาถึงตรงนี้ เราก็มาทำแบบเดิม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ้าว งั้นดูผลลัพธ์คือในส่วนของพวก cursor Highlight นะ หรือว่าส่วนอื่นๆเนี่ย ถ้าทำแล้วมันแสดงผลทั้ง ไทม์ไลน์ หรือว่าทั้งคลิปนะ เราก็ใช้วิธีการคลิกแล้วก็เลือกปุ่มลักษณะแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเรากำหนดไม่แม่นเราก็นำตัว Playhead เนี่ยมากำหนดจุดที่ต้องการเอาไว้ก่อน จากนั้นเราก็ลากให้มันไปพอดีกัน ลักษณะแบบนี้ นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้ Cursor Effect ใน Camtasia เก้า